สวัสดีค่ะ ชื่อใหม่ค่ะ ใหม่อาศัยอยู่ที่ลอนดอนค่ะ ใหม่เป็นนักเรียนคอร์ส Theory Test ของ Kru Jane ค่ะ รู้จัก Kru Jane ได้ยังไง ใหม่ก่อนหน้านี้คือใหม่เคยลงเรียนคอร์ส Life in UK กับ Kru Jane ค่ะ ใหม่ค่อนข้างที่จะชอบแนวทางการสอนของ Kru Jane คือทุกครั้งของการเรียนการสอนเนี่ย Kru Jane จะมีการบันทึกวิดีโอเอาไว้ แล้วก็มีวิดีโอแนวข้อสอบให้เราได้กลับไปทบทวน มันทำให้เราเนี่ยเข้าใจเนื้อหามากขึ้น ก่อนมาเรียนกับ Kru Jane นะคะ คือใหม่เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้ภาษา แล้วก็จำคำศัพท์ไม่ได้ แล้วคนที่ไปสอบมาเนี่ยบอกว่ายากยากมาก มันทำให้เรากลัว แต่พอมาเรียนกับ Kru Jane แล้วเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยเข้าใจเนื้อหามากขึ้น อาศัยทำข้อสอบบ่อยๆ มันทำให้เราเนี่ยจับแนวข้อสอบถูก Kru Jane มีเทคนิคให้เราเนี่ยจำ keyword มันทำให้เราเนี่ยจับคู่คำถามคำตอบ ใหม่สอบผ่านในรอบแรกค่ะ ได้คะแนน 47 คะแนน ดีใจมาก อยากแนะนำเพื่อนๆนะคะ ให้มาลงเรียนกับ Kru Jane นะคะ แนวข้อสอบของ Kru Jane เนี่ยค่อนข้างที่จะครอบคลุมตัวที่เราจะไปสอบ ขอแค่จำแนวข้อสอบของ Kru Jane ได้ ข้อสอบตรงนั้นเราก็จะผ่านกันทุกคนค่ะ มาลงเรียนกับ Kru Jane กันนะคะ